สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวรักนะคะ วันนี้เราก็ มาถ่ายคลิปค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานแสนนานนะคะ ประมาณ10วันที่บ่ได้ลงคลิป ใน YouTube ในเพจเลยนะคะ ประมาณ10วัน สาเหตุที่หายไปนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะ หนึ่งเป็นไข้ค่ะ ไม่สบายนะคะเพิ่งจะหายจากไข้ค่ะ นี่เสียงก็ยังไม่หายดีนะคะ ก็ยังแหบๆอยู่ ยังกินยาบ้านละครบอยู่นะคะ เพราะว่า เจ็บคอนะคะ ไอ เจ็บคอไม่ได้เจ็บแต่ว่ายังไออยู่ ยังไม่หายนะคะ ทั้งสองคน ทั้งพี่โดมแล้วก็ทั้งซอล่อเองนะคะ บอสบายเด้อพี่น้อง เห็นเงียบๆไปเลยลงคลิป FC ยัน FC โทรมาถาม พี่ทำไมไม่ลงคลิปกันเลย เป็นอะไรหรือเปล่า โอ้อย่าสิบอกว่าบอสบายนะคะ ตอนนี้หายแล้ววันนี้ออกมาถ่ายคลิปอยู่อำเภอปราสาทสุรินทร์ค่ะมาถ่าย น้องดานะคะ ดาดาเดกาซิ่งนะคะ <coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกัน เนาะ วันนี้ก็ฮ้อนแห้ง สวัสดีค่ะ
แล้วอย่างนั้นเขาเรียกอะไร
อะไร
อันนี้อ้วนอันนี้ผอมอ้วน
ไหนนี่ เนี่ยผอม ดูเป็นนะเราอ่ะ
นี่เขามักคนนั่งสี่ นี่ นี่ มันเต็ม แห้งๆเหี่ยวๆสิเขาบ่มักดอก
เขาบอกว่าเราผอมกว่าเดิม
นี่ มันจับบ่ถือกนี่จังเฮานี่จับมันได้กระถือกสมบูรณ์
คือยัง ไปฝั่ง
ถึกเนื้อถึกหนังอะเนาะ
อยู่หน้าวัด
โอ้ยืนถ่ายหน้าวัด
ใช่มันยืนถ่ายอยู่นี่ไง
ทำหน้าแก่ๆเลยด้วยดูในคลิปพี่ดู พี่ยังไว้ใจเราเลย ผมสั้นไงเหมือนเด็กขับรถอะ จริง
เข้าในแมวเหรอ
พี่ดูอะไรพี่ไม่ได้ลงช่องตั้งนาน แต่ถ่ายลงไม่ได้เลย
จ้าเย็บพุ่งแน่พุ่งสวด
แล้วคลิปไม่หลุด
อย่าทักสิ ดูตรงที่ให้ดู
ไอ้นั่นสูงกว่าอาจารย์
ไม่ได้ให้ดูพุง
ยืนด้วยกันดิ ยืนด้วยกันดิ กูบอกจะสื่อปะ
สูง 160จะจากไหน 151
แต่ตัวเล็กน่ารักเดี๋ยวมันอ้วนอ้วนเป็นขาเตี้ย
ไหนอ้วนแล้วอ้วน
มาถึงน้องดาก็ไม่ได้ขับแล้วค่ะ มารับจ็อบ อยู่ในเมือง ได้เที่ยวจักบาทเยอะนี่ ได้จักเที่ยวนี่
ได้เป็นวันวันละ2,000
เออวันละ2,000
วันละ2,000
น้ำมัน500
กินอะไรเลยวันนี้ ไปซื้ออะไรกิน ทำจอดอยู่นี่
พอดีเลยไป พี่หิวพอดีเลยไปเลี้ยงพี่หน่อย
ไปเรียนพี่หน่อยวันละ2,000
ได้วันละ2,000ไงสบายเลยละดำน้องดา
กินหมดยัง
รับจ็อบค่ะ
ยัง
ช่วงหน้าฝน
ยังไม่รับเขาบอกว่าวันจันทร์ จะได้
นี่ดูสวยขึ้นแล้ว ขาวขึ้น หน้าใสขึ้น
แป้งนะ
เติมแป้งสวยแล้ว
เอาแต่แป้ง
ทำไมวันนี้แต่งตัวเต็มยศมากเลย
ทำงานในโรงเรียนต้องใส่รองเท้าผ้าใบหรือเปล่า
โอ้ทำงานในเมืองใช่ไหม
นานๆออกทีไงหนูก็เลยต้องแบบ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาเลยนะ ว่าจะไป เขาวิ่งอยู่เมื่อเช้า ถึงคุณก่อน เอาหินขึ้นไปเทให้ตำรวจ
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่บ่ได้ลงคลิปนะคะ ช่อง YouTube บินนะ ช่องระงับลงคลิป1 อาทิตย์ ถ่ายคลิปบักแดนลงไหมพี่น้อง ช่องบินนะคะ แล้วก็อีกหลายๆช่องที่ไม่ได้ลงคลิปก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ไลฟ์ไลฟ์ FC ไลฟ์เขาบอกว่า ไม่พุกทำไมไม่เห็นลงคลิปเลยช่วงนี้นะคะนี่แหละเหตุผลเดียวกันที่ไม่ลงคลิปนะคะ ของสาวรักกำลังลงในมือนี้เลย คือถอนกันบอไปพบพอกันมา10 มื้อ เป็นไข้หนักมากค่ะ หนักมากเลย แบบ นอนข้ามวันข้ามคืนไหมกินยาแบบเชิงไอแบบเชิงไข่สูงนะคะ สอรอเป็นกอนแล้วก็ไอดมกับเป็นที่หลัง ไม่ได้ไปไหนเลยคุกนอน นอน กันยังดีมีมัวเขาอันเอาเขาอายามาส่งค่ะ แม่ เอาเขามาส่ง คือหอดกันบ่ FC คือหอดเด้อบ่ได้เห็นหน้ากันมา10 มื้อแล้วนะคะ มื้อนี้น้องดาได้ออกเฮ็ดงานก็เลยพามา กันถ่ายคลิปอยู่อำเภอปราสาทนะคะ อันนี้ก็ว่า ก็ชวนกันอยู่ว่าจะไปถ่ายคลิปที่ อยุธยานะคะ พี่สันพี่เอก็โทรมาชวนคนโคก กับสายทำมาหากินก็โทรมาชวนไปถ่ายคลิปด้วยกัน พี่ช่องหนูบิน ยังลงคลิปไม่ได้นะคะ ถ้าคลิปลงได้ก็ว่าจะพากันไปอ่ะ งานก็พรุ่งนี้30 31 31ก็อยู่โคราชเนาะ ก็จะไปค่ะ นี่แหละเหตุผลที่ห่างหายไปนาน ไปโดน ลงคลิปน้องแดนค่ะก็เลย เขาระงับ อาทิตย์หนึ่ง คลิปเด็กนะคะเด็กขับรถ มัน คลิปหลายปีแล้วแหละแต่มันกำลังมาโดน ก็เลยเกม นะ แล้วก็ถึงจังหวัดช่วงที่แบบ ไข้สูง ก็เลยไม่เป็นไหนค่ะรู้ว่าเป็นไข้ก็กักตัวอยู่บ้านเลย ไม่ได้ไปสุงสิงกับไผนะคะ นี่แหละ กำลังเห็นหน้ากันครึ่งเดือนได้ไหม ประมาณนั้นแหละ ประมาณ15 วันได้นะ กำลังมาจับกล่องถ่ายนะคะอยากอายของกันว่า เดี๋ยวยังไงพบเจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไป มาถึงน้องดาวก็ไม่ได้ขับรถแล้วรถดำก็จอดแล้วค่ะเนี่ย เพราะงานในเมืองไม่ค่อยแต่รอเป็นจังหวะจังหวะเนาะนี่เขาก็ไม่ได้ทำแล้วหยุด เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะไปทำคอนเทนต์อะไรนะคะ พ่อให้ FC อันเท่าขึ้นหอนแน่น้อยเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย